อ่ะ
แต่ยังไม่
ชิมดิอ่ะชิมเลย ต้องกินด้านยาว
หวานจะไม่เคยร่วงบ้าง
อ่ะเป็นไงรสชาติ อร่อยไหม
เคยพวกน้ำโซนพวก
อร่อยไหมคะ
จำมาต้องบอกให้มาเย็นๆตะวันฝนตก
อืมอร่อย จากต้นอร่อยมาก มันกรอบมากเลยจากต้นอ่ะ
มาดีแล้วเนี่ย
ยืนถ่ายรูป
ตอนแรกไม่รู้นะว่าต้นมันเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยพวกนี้ใหญ่อะ
นะ
เนี่ย
นี่นี่นี่
พวกนี้นะถ่ายรูปมาก
อืมจิ๊บอื่น
เออ
บอกน้องอยากรู้ก็บอกน้องบอกน้องที
สีเหลืองนี่คือบาฮีใช่ไหม
ไม่รีวิวหน่อย เป็นไงบ้างคะ มัน เหมือนทองแล้วรสชาติก็เป็นไงหวานกรอบมาก
ตอนที่กินครั้งแรกอะมันเป็นรสชาติฝาดๆแต่กินไปกินมา
ปีหกเดือนได้ลูก ลูกหก
หวานอร่อย
แล้วหกพันล้าน ต้นพันไอ้ทอง
นอนยังไงนะ
เนี่ยเนี่ย
กินต้องกินแนวนอนถึงจะไม่ฝาด เทคนิคการกิน
สาวมันแหละ
หกพันใหญ่ไป
ไม่เหรอ
มันเขาบอกว่าต้องมันออกต้องผสม
ใช่ เขาให้ถ้าใครไปปลูกสองต้นสามต้นนี้นะถ้ามันออกปีตัวเมียออก หมอแกสอนไปบูดใจ ไปต้องเด็ดทิ้งเยอะแยะแล้วนะเนี่ยกูกูเด็ดช่วยมึงไม่ได้กูกูจะเดา
อร่อยเนาะไปไปดูต้นอื่น
ถ้าเล็กแล้วมันก็จะ
จะใหญ่
อันนี้มันแก้จัดเลยเนี่ยนี่
แก่แล้วเออเอออย่างนั้นหวานชิบ
ขวางอ่ะมันจะฝาดแต่ถ้ากินยาวอ่ะมันจะไม่ฝาด
นอนเงี้ยเหรอ
เออ
นอนตามลูก ทิ้งไปเหงื่อเดี๋ยวมันหล่น
แต่ไปดูปะอย่างนี้ค่ะ นี่เลยอ่ะมิจะชิมนะคะว่า ที่
ลูกแก่ๆนะคะ เราแค่ไปดึงแค่แบบประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ออกแล้วค่ะ
เด็ดจากต้นนี้มันเป็นไงนะคะรสชาติอ่ะ ฟังเสียง อือหือคุณคะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานใช่ไหมคะ กรอบด้วย ฟังจากเสียงกรอบมาก
ลอง
เต็มปากเต็มคำใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามาเที่ยวกันได้นะคะ
อันนี้เขาให้
อยู่หลังบ้านน้องมิวนี่เอง อร่อยด้วย คุณยายใจดีสุดๆ ใช่ไหมคะ คุณป้าก็ใจดีเจ้าของสวนคุณป้าขอ